อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เออ
สวัสดี
เราอยู่ใน
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ในเกม Avatar World กับเพื่อนที่บ้าที่สุดในโลกนะคะ
เพื่อนก็ว่าเหมือนกันค่ะ
อือหือบ้าตายเลยกินแค่เข้าไปเลย อันนี้ขออนุญาตนะคะสำหรับคนกินข้าว
อันนี้ขออนุญาตเหมือนกันนะคะ อันนี้ขออนุญาตเหมือนกัน
ม้าโพนี
แกกินม้า
่
กินม้าอยู่ในคนไปเลยไป
ม้าโพนี่ต่างหาก โอ๊ย
อ่ะ แต่ฉันจะเรียกว่าม้าอยู่ในคนอะ
ม้าโพนี่
ทำไมทำไม
ม้าโพนี่บินได้
ทำไมทำทำไมทำไม
เนี่ยแล้ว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 เรามาทำอะไรกันวะ
ลิงอะโตลิงขี้ใส่แค่
แกแล้วสรุปเรามาทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
เอาเอาอีดิ
จะเป็น ฉันจะเป็นตัวสลับได้เลย มาขุดหาเบาะแสกันค่ะ
เฮ้ย ตายแล้วเพื่อนฉัน
ว้าดูสิ
ใช่แล้ว เพชรเต็มเลย
มันคือ
เพชรเต็ม ห้าจูงมือ
ยา
เร็วมา
ทาบีทาบีโลโยน
อีนี่ อีนี่ผิดบท ห้าจูงมือ
ไม่
เร็วมา โอะเอ๊ะ
เฮ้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 
พอพอพอแล้วพอแล้วกลัวติดลิขสิทธิ์ พอพอพอเลยพอเลย
ไปเอ่อ
อู้
ไปบ้านคน
ไม่ไป
อ่ะไม่ไปก็ไม่ต้องไป
เอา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 ไปไปไปเออเอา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 
รีวิวตู้เย็นค่ะ
สวนสนุกเอออีนี่สวนสนุก
ชีวิต สวนสนุกอะไรแก
<laughs> แล้วแกจะไปไหนล่ะ
บ้านคนไม่รวย
โอเคบ้านคนไม่รวยงั้นก็ถังขยะเลย
รีวิวรีวิวบ้านเพื่อนครั้งแรกในชีวิตไปดูกัน
โอ๊ยอีนี่ เจ้าของ
อย่างแรก
เจ้าของคลิปปวดหัวอีเนี่ย
อย่างแรก มีไอเจมกับซีหมิว
ฮะซีหมิว
กับเต้าหู้
ทุกคนได้ยินไหมซีหมิวฮะ
ซีหมิวก็แปลว่าซีเรียลนั่นแหละแล้วก็ไอติมนะคะทุกคนแล้วก็ปลาเซลไม่ปลาเซลเสื้อ
ปลาเซลเบ้ นี่นะคะปลาเซลมี่นะคะเพื่อเราพูดนะคะทุกคน
ปลาเซลเสื้อนะคะ
ทำอะไรให้มันเคยเป็นจริงบ้างไหมเนี่ยโอ้ยตาย
โอเคอันนี้นะคะก็จะเป็น ขนมปังนะคะเกดนะคะทุกคน
ฮะลูกเกด ลูกเกดว่าเจสิ
ขนมปังเกดนะคะทุกคน
ฮะ แกถามจริงแกเคยแบบว่า ทำตัวเหมือนเป็นคนบ้างไหมอะ
แกว่าฉันเป็นถังขยะเหรอแกก็เป็นเหมือนกระติกน้ำเหมือนกันนั่นแหละ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคน
โอเค
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคน จริงๆ
มันเชื่อได้ป่ะวะเนี่ย
เชื่อไม่ได้หรอก เพราะเธอไม่มีใจ
ทีนี้พอเธอแกฉัน นี่ทุกคนเรา
เซรั่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวแกหยุดก่อนเราจะมาโชว์มายากลน้องปลาให้ดู น้องปลาตัวนี้นะคะ สามารถหายตัวหาได้ค่ะ หายตัวแบบว่า หายแบบว่าไม่มีวันอยู่เลยนะคะ ดูสาอ่า เราให้อาหารปลาใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันก็จะหายใช่ไหมคะอันนี้ลองมาแหละ
เดี๋ยวลองอีกทีนะคะทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะน้องหายตัวไปเลยนะคะดีค่ะ <laughs> น้องหาย
น้องกลับมาค่ะน้องกลับมาแบบพินนะคะบินนะคะน้องกลับมาแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้องน้องมีความสามารถพิเศษนะคะ
นะคะ
น้องชื่อปานินค่ะ
ไม่แค่น้องชื่อปาเมย่านะคะ
นี่เธอว่าฉันเป็นปลาเหรอ
เมื่อกี้ไม่
นี่เธอว่า
ใช่แล้ว
นี่นะคะน้องกลับมาเป็นปโลโลโลกติแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องอาหารอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ น้องจะหายตัวไปเลย แล้วทีนี้น้องก็จะกลับมาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
นี่นะคะ
เรามีน้องมีความสามารถพิเศษคือ ให้คนกินได้คืออาหารปลารสนี้สามารถมีความพิเศษอย่างนึงนะคะคือคนกินได้นะคะ
นี่เธอให้ฉันกินเลยยะ
ใครก็กินด้วยเนี่ย
เอา อีนี่ไปเทใส่หน้าตัวเองทำไมล่ะเฮ้ย เอา
นี่นะคะเรากลับมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่น้องนะคะไปบินมานะคะ
เรากินอย่างเดียวเลยนะคะแต่ดูอีกทีนะคะ
ทุกคน
สาม สามสองหนึ่งเฟียดนะคะมันหายไปแล้วนะคะมันหายไปวิบตา
ใช่ค่ะ หายแบบจริงๆเนี่ยค่ะ หายแบบจริงๆเนี่ยนะคะ เราวงให้แล้วเนี่ยค่ะ เออ เดี๋ยวตัดต่อวงให้แล้วค่ะ เดี๋ยวบอกเลย
เมื่อกี้ไม่มีอะไร
เดี๋ยว ขอ ขอซีนฉันบ้างดิ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตัดต่อคลิปให้ perfect ที่สุดในโลกปัตตภีค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะใส่เอฟเฟกต์ค่ะ ไม่ตลกแน่นอนนะคะ ไม่
อยากกินไง
แก แกเปลี่ยน
พี่คะ
เปลี่ยนผนังทำไม
ทำไม
เอา
ก็อยากกินนะทำไมหรอ
โอ๊ย อีนี่จะกลายเป็นคลิปทะเลาะกันแล้วเนี่ย เดี๋ยว นี่นะคะ
น้องนะคะ
แกฉันอยู่ชั้นสองค่ะ นี่นะคะ บ้านเมืองของเรานะคะ เป็นที่สงบสุขนะคะ ไม่มีการแบบว่า มันเคยทำอะไรแบบว่า เป็นชีวิตจริงบ้างไหม คือฉันไม่เข้าใจมันเลยอะ คือแบบ เออ ฉัน
เราจะทำมายากลชุดหายให้ดูนะคะ
ไหน อ่ะ เริ่ม อย่าบอก
อ่ะ
อ่ะ
เทเทผมฟังใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะติดนี้นะคะ
มันไม่ได้ยินหรอกอ่ะ เดี๋ยวเราฉันเปิดเสียงให้
นี่นะคะหายของไปเลยนะคะหายไปจริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน ใช่ค่ะหายแบบ
หายแบบไม่น่าเชื่อถือเลยนะคะทุกคน
เออไม่น่าเชื่อถือฮะ เดี๋ยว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 แกเอาเสื้อผ้า
ไม่น่าเชื่ออ๋อ พูด พูดผิดพูดผิดไม่น่าไม่น่าเชื่อเลยนะคะทุกคนว่ามันจะหายได้
เดี๋ยวแกนี่แกเอาเสื้อผ้าฉันลงถังชักโครกเหรอยะ
เดี๋ยวฉันจะเสกกลับมาให้ดูนะ
อ่ะ
สาม หนึ่งไปหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนี่กี่ชาติวะ อ่ะ
นี่ไงกลับมาแล้ว
อืม เออเหรอ โอ้
ฉันสวยฉันเลิศ
เดี๋ยวนั่นมันเสื้อผ้าฉันนั่นน่ะ
ยังไงไม่ได้ทำไมอ่ะ
โอ๊ยนี่นี่
ทำไมจะไม่เข้าใจ
โอ๊ย
ไปค่ะต่อไปนะคะเราไปลอกคุณนะชาชากันนะคะ
ไม่ไป
เอาไม่ไปก็ไม่ต้องไป
แกแต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งไปดิมาร้านตัดผมก่อน
ทำไมท่าไหม
เฮ้ย
ทำไมท่าไหมอ่ะก็ทำไมทำไมอ่ะฉันจะพูดแบบออกเสียงไว้นิดหน่อยหน่อยอ่ะทำไมทำไม
อีนี่ ขอซีนฉันบ้างนี่นะคะทุกคนเราจะใช้ให้ท่าให้ช่างตัดผมวันนี้นะคะเราจะมาตัดผมให้ช่างกันค่ะ อีนัท
นี่นะคะ นี่นะคะจะทำให้ช่างเป็นผู้หญิงนะคะ
<laughs> อุ้ยช่างน่ารักมากสวยรวยเลิศเชิดหญิงนะคะนี่ค่ะเราจะทำวันนี้เลยนะคะน่ารักมากค่ะ
เราจะทำแบบอันนี้นะคะ
แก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 อย่าพึ่งโอ้ยอีนี่ให้นั่งคนเดียวกันได้ไงวะ แกแก
เดี๋ยวนะคะ
แกฉันจะให้ช่างแกอันอันนี้มันเสียมันไม่มันมันไม่ได้เสียหรอกมันมันต้องเอา แก มันมันน่าเกลียดมากเลยแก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 ขอซีนบ้าง โอ้ยอีนี่ตลกจ้างว่ะ ตลกช่างว่ะ
แล้วก็จะทำอันนี้นะคะ
นี่นะคะ
แล้วก็จะใช้
ทรงทรงผมนี่ค่ะ
ต่อไปคือซีนผู้หญิงนะคะ
นี่ค่ะสวยรักเชิดหญิงผู้ชายแบดบอยนะคะ ผู้นี่นะคะเด็กน้อยก็มาแล้วค่ะ
เด็กน่ะ
เด็กน้อยผมจุกค่ะ
เขาจะเห็นว่าเราเป็นบ้ากันหรือเปล่าคะ
ไม่น่าเห็นหรอก คนเขาก็น่าจะขำหรือเปล่าอ่ะ มันขำทรงไม่แกมัน
ต่อไปทุก คน
มันขำทรงมันน่ะ
ฉันจะกดให้แกแล้วแก
อีเด้
ไม่กดหรอก
แกแกแกดูทรงผมนี้ก่อนดิ แก ทรงผมมัน
นี่นะคะหัวร้อนกันทั้งหมดเลยนะคะหัวร้อนไหมครับ
เดี๋ยวจะจะตัดมัน เฮ้ยทรงผมมันเป็นอมตะว่ะ
เป็นไง
อยากอยากโกน ครอบ นี่นะคะ ครอบครัวนะคะ ครอบครัวกับ
แค่โอ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เออ โอ้ยนอ ไม่ทำไมสีผมฉันกับหน้าฉันมันดูแปลกๆไปเลยอะเมื่อกี้ ไม่แกดูตลกอะแล้วแกดูนี่นะ
โอ้ยฉันฉันอยากลองมาก ไม่สวย
โอ้ ไม่สวยอะมันไม่เหมาะกับหน้าฉันเลยมันเหมาะกับเกมอะมากกว่า ไอผมสีนะมันเหมาะกับเกมมากเลยนะ โอ๊ย มันมันเหมาะกับแกมากเลยอะ อันนั้นอะผมขาวเหมือนคนแก่เลย
อุ๊ยได้
โอ้ย
อันนี้แก อันนี้แกเขียวเหมือนส้มโอเลย
โอ้ตาย อีนี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันไปเมืองเดี๋ยวฉันไปเมืองกันแล้วกัน ทุกคนวันนี้
รอ ไว้ดอมเมนิตนะคะทุกคน
ทุกคนวันนี้มันไม่น่าถ่ายคลิปนะทุกคนวันนี้น่าจะเป็นแบบว่าการขำมากกว่านะคะ
ใช่ค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ส่งคุณเมเมย่าโซเซกันนะคะทุกคน
โอ้ย
นี่นะคะ เมย่าโซเซกำลังอ่านนะคะทุกคน นี่นะคะ เมย่าโซเซอ่านแล้วนะคะ
เดี๋ยว อ่านอะไรยังไม่รู้เลย อ่านไล่อ่านไล่เขาเรียกอ่านไล่
มันขึ้นว่าอ่านแล้วหนึ่งทุ่มยี่สิบ
ฮะ อะไรอีที
พิมพ์ พิมพ์
พิมพ์อะไรกำลังพิมพ์เนี่ย
พิมพ์
ฮะเมื่อกี้
พิมพ์วัตสุพิมพ์วัตสุ
ไว้
แกพรุ่งนี้แกเตรียมตัวอัปเดต Avatar World ได้เลย มันกำลังอัปเดต next อัปเดตนะคะ
อ๋อโอเคอัปเดตก็คืออ๋อโอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วว่าแกหมายความว่าไง ลิขสิทธิ์
ไม่มีค่ะ
ไม่แกมันติดลิขสิทธิ์ได้นะล่ะฉันกลัวมันจะติดลิขสิทธิ์แล้วมันต้องลบเลยนะ โอ้ยหนอ
ขอโทษ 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 ขอโทษขอโทษ
โอ้ยแกมันแกฟังนะแกฟังมันต้องเสียตังค์นะถ้าถ้าแบบว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์จริงๆก็คือต้องเสียตังค์ แต่แม่ฉันไม่อนุญาตให้เสียตังค์ไงแก โอ้ยแก
ฉัน
แกตู้เย็นแกมีมากฝรั่งด้วยเหรอ
หมาฝรั่งอะไรแก
มากฝรั่งอะ
โพเตโต้เหรอ
มากฝรั่งอ่ะใช่ฉันรู้แล้วแกแกฟังนะฉันรู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าฉันแค่เออนั่นแหละ มากฝรั่งอะมากฝรั่งอ่ะ
Potato เหรอ แกไปถึง
ไม่ <laughs>
potato เหรอ แกอยากเป็นแกอยากเป็น potato เหรอ
มากฝรั่งอะมากฝรั่งอะ แล้วทำไมหน้า มากฝรั่งมากฝรั่งมากฝรั่งลังลัง
เอส โอ เอส เพื่อนฉันเป็นบ้า
มากฝรั่งอะมากฝรั่งมากฝรั่ง อะไร
ดูจานี่ไม่กันฉันจะแจ้งตำรวจ
เหยียบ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 
เหยียบหน้าแกฉันเหยียบหน้าแกฉันเหยียบหน้าแก
โอ๊ย เดี๋ยวนะนี่อะไรอยู่อุ้ย ทำไม
คุก ไม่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 ห้ามยุ่งห้ามยุ่ง
เดี๋ยวฉันจะใส่กลับเข้าไป แกแก ทำไม ทำไมทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกตู้แกมีพลังพิเศษเหรอสามารถสามารถแบบว่าเอาเอาหม้อเข้าเอาเข้ามาได้อะ
ทำไม อะไรแกฉันเป็นคนทำ โอ้ยแกอย่ายุ่งดิ
จะยุ่งอะ วิวิครีม
ได้วันหลัง แก
โอเคเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแกเชื่อดิ
ได้สิ
เออเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็น แต่เสื้อผ้ารองเท้ารองรองเท้าฉันมันไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแก อีนี่
เพราะฉะนั้นอย่ากวนไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ๊ยอะไรอะไร
โพเตโต้คะแน่ไง
เอานะ แก แกทำอะไรกับตัวละครฉันอะ
ทุกคนคะเราไปอาบน้ำวินาทีเดียวนะคะทุกคนใจเย็นนะคะ
ใช่
แม่ แกอยู่เฉยๆแกห้ามยุ่งอะไรเด็ดขาดไม่งั้นฉันฉันจะ จะ
ร่างทอง
จะ
จะรักเราใช่ไหมอุ้ยขอบคุณมากค่ะ
ใช่
<laughs> ต้องมีคนรักฉันอยู่แล้วฮะ
ถ้าแกทำว่าฉันแหละเตรียมตัว
ไปอาบน้ำด้วยกันทำไมแกเป็นคนอุบาทแบบนี้
เตรียมตัว โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะ เอาไอแพดเข้าไปด้วยเลยแล้วกัน
ว่าอีนี่พังพอดีอ่ะโอเคโอเคทุกคน นัชชานะคะกำลังจะไปนั่งรถเล่นนะคะ
แกอย่าเพิ่งวางสาย ไม่ต้องวางสายเด็ดขาด
แล้วฉันกดหยุดคลิปได้ไหมนะ เดี๋ยว
อ่ะ
ไม่ไม่แกเดี๋ยวฉันเอาไปตัดต่อทีหลังเอาไปตัดต่อติดต่อกันนะเออนั่น โอเคไหม
แกฉันขอร้องนะแกอย่าทำลายบ้านฉัน
ฉันไม่ทำแน่นอนแกเชื่อฉันสิ เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ฉันขี้เกียจ
เออโอเค
ฉันขี้เกียจ
อืม เออวางนะ
ระวัง แม่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้
โอมทุกคน เขากำลังเขากำลังซุบซิบอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนระวางสายแล้วนะทุกคน เพื่อนระวางสายแล้วนะคะทุกคนเย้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 ระหว่างนี้นะคะแล้วนะคะก็จะทำการ ทุกคนนี่เลย มันอาจจะนานนะคะ นี่ค่ะ ทำไปแบบนี้นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเรากลัวเพื่อนวีนละค่ะ <laughs> เรากลัวเพื่อนวีนเราอะ มันจะวีนไหมวะ น้องหมาสุดที่รัก น้องหมาที่แกรักใช่ไหมนี่ไหนดูสิ น้องหมาที่แกรักบางทีแกอาจจะ ไม่ได้อยู่กับมันเราก็ได้นะ เพราะว่าเราจะเอาอันนี้นะคะน้องหมานี้นะไปซ่อนนะ ไปซ่อนนะมันน่าจะไม่รู้หรอก อ่าเราจะซ่อนที่คิดว่าไม่เจอนะแต่ นี่คุณจะซ่อนตรงนี้เลย เราก็จะทำการเอาตรงนี้ออกกดตรงนี้วางหมาไว้ คุมแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราตัดตอนที่เพื่อนนะคะอาบน้ำเสร็จเลยเนอะเออแต่แต่แต่โอเคแต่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 จะจบก็ไม่จบค่ะ เรายังมีอีก ก็คือเราจะทำการเอารองเท้าใช่ไหม วางไว้ เออหยิบไม่ได้ นี่วันนี้ ทำประมาณนี้ก็พอนะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเรามันโกรธมันวีนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปทะเลาะกันนะโอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายยัง <laughs> ยังไม่บ๊ายบายสิเฮ้ยเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะทุกคนเหมือนคลิปไข่ เออเหมือนคลิปขำอะคลิปตลกเออนะคะบ๊ายบาย เออยังไม่บ๊ายบายเออเออนั่นแหละโอเคค่ะเดี๋ยวเราตัดตอนที่เพื่อนอาบน้ำเสร็จเลยนะ ได้เวลาอะไรวะ
สามสองหนึ่ง
ก็จบไปแล้วนะกับเกม นี่จะ
เอาปลามาด้วย
<laughs> ปาดปาดจบคลิป ก็นะคะ
อวตารเวิลด์การ์ตูน
ใช่เกม Avatar World ไปโหลดกันได้นะคะเล่นกับเพื่อนได้แต่ต้องอัปเกรดบ่อยมาก
กับ บ้าคลั่งนะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าอย่าลืมแชร์กันด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ กด กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไป
ฝากกดติดตามช่องใหม่
ช่องใหม่เลยวะ อ๋อช่องใหม่แล้วเหรอ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย